สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่องเชฟทีปคนเดิมนะครับสำหรับ EP นี้มาสรุปตัวเลขที่หลายๆท่านถามถึงกันมาผ่านคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขฝาโลง เลขทะเบียนรถ เลขอายุนะครับ ก็ตามข่าวใหญ่นะครับ อันนี้ได้นำเสนอไปแล้วก็จะไม่เล่าเยอะนะครับสำหรับเรื่องราวของคุณยายที่กำลังเป็นข่าวดังนะครับ ที่ว่าตายแล้วฟื้นนะครับสำหรับเรื่องราวย่อๆนะครับ คุณยายก็นะครับเป็นชาวจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ที่เป็นข่าวว่าตายแล้วฟื้นนะครับ แล้วทางญาติก็นำศพนะครับ ตั้งใจที่จะมาเผาที่วัดดังในจังหวัดนนทบุรีนะครับนะก็มีทั้งทะเบียนรถป้ายแดงนะครับ ที่เป็นทะเบียนรถนำส่งโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ตามภาพนี้ก็จะเป็นเลขของฝาโลงนะครับ ก็จะเป็นเลขฝาโลงนะครับนะรวมถึงทะเบียนรถนะครับ ที่คุณยายนั่งมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ไม่ใช่นั่งเนาะต้องบอกว่านอนมากับโลงนะครับ นอนมากับโลงนะครับก็เป็นโลงใบนี้นะครับ ที่คุณยายนอนมาจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามาฟื้นเอาที่จังหวัดนนทบุรีนะครับนะตามภาพเลยนะครับสำหรับเลขฝาโลงที่หลายๆท่านถามถึงกันมานะครับ ก็ฝากเอาไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ คุณยายอายุ 65 นะครับ คุณยายอายุ 65 มาจากบ้านเลขที่ 152 หมู่ 9 นะครับ ทะเบียนรถนะครับที่นำโลงคุณยายนะครับ เดินทางจากพิษณุโลกมาจังหวัดนนทบุรี ทะเบียน 6848 นะครับ ฝากเอาไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางเลขโชคดีงวดนี้นะครับ เนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง